ตอกปั้นจั่นเสาแรกวันนี้ รับสมัครพนักงานตอกปั้นจั่นหลายคนเลยค่ะ ใครสนใจก็มาได้เด้อ ค่าแรงผู้ชายเริ่มต้นที่ 500 บาท ดูตามผลงาน เพิ่นก็สิเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ มีที่พัก มีข้าวให้กิน ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ทำอยู่ที่ไหนนะ สามพรานนครปฐม ใครสนใจติดต่อมาได้เด้อจ้า รับหลายคนอยู่จ้า ทำอยู่แม่น้ำท่าจีน ปั้นจั่นอยู่ในเรือโป๊ะ ผู้ชายเริ่มงานก็ค่าแรงเริ่มต้นอยู่ 500 บาท บางคนก็แล้วแต่ผลงาน บางเทื่อก็ 550 แต่ละคน แล้วเพิ่นก็สิเพิ่มให้เรื่อยๆ 550 600 แล้วแต่ผลงาน ผู้ใดสนใจก็ทักเฟซมาเด้อ รับหลายคนอยู่จ้ะ